จับตาการประชุมร่วมครม.คสช.วันนี้อาจหารือสอบถามความคืบหน้าในการยกร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ปี 2557 เพื่อเปิดทางทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ก่อนเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.รวมทั้งประเด็นการขยายกรอบเวลาการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หลังมีข้อสรุปในเบื้องต้นให้ขยายเวลาออกไปแบบมีเงื่อนไข ส่วนช่วงบ่ายสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เสนอร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการเร่งรัดติดตาม เกี่ยวกับกรณีเงินขาดบัญชี หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริต โดยจะมีการแก้ระเบียบใหม่ ให้ในส่วนของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สามารถที่จะเรียกดูข้อมูล เกี่ยวกับกรณีเงินขาดบัญชี หรือเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตได้โดยตรง จากทุกงานราชการ ตามนโยบายการปราบปรามการทุจริต ส่วนกระทรวงการคลัง รายงานการเงินกู้ จากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นหรือไจก้าสำหรับโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิตระยะที่ 2 วงเงินกว่า 10,000 ล้านบาท ระยะเวลากู้ 20 ปี